สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดสิงเจ้ามาแล้วครับเพื่อนๆกับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบ Energy ของแอดและรักลิซ่าก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่องเพื่อส่งมาสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนก็ได้เช่นกันค่ะ Your support is amazing ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกการ support เลยนะคะ กราบค่ะ มาค่ะทุกคนพวกเรามาเริ่มกันที่ลิซ่ากับปก Marie Claire ที่รอบนี้ดีสุด เพราะล่าสุดนางเล่นออกมาเป็นวิดีโอกันไปเลยค่ะ รูปภาพนิ่งก็ว่าสวยแล้ว แต่พอมาเป็นคลิปวิดีโอ มันโชว์ความสวยของลิซ่าแบบขั้นเทพไปอีก สวยแบบตะโกน สวยแบบจะบ้า สวยแบบ no filter สวยจนนึกว่าภาพวาด สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยจนไม่คิดว่าที่เห็นอยู่นี่คือของจริง แต่นี่คือคนจริงๆ มีอยู่จริงค่ะ She's so unreal, incredibly remarkable, extraordinary qualities. เป็นความเซอร์ไพรส์ที่ธรรมชาติสรรสร้าง ร่างทองสวยเกินต้าน สวยกว่า เอ ไอ ยิ่งกว่าบาร์บี้ มันดีเวอร์ เมคอัพชัดตาแตก และมากมายหลายสไตล์ที่สามารถทำได้ด้วยเครื่องสำอาง อ่ะ ขายของละหนึ่งก็ดูความจึ้งของสีตาสีปากสิคะ แต่งแบบไหนก็สวย เล่นเทคนิคสีสันต่างๆ ได้เลยเต็มที่ สมมงกับการเป็นพรีเซนเตอร์ line beauty มากจริง ไม่ว่าจะเป็น everyday look, natural look ลุคใสๆในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็น girl crush makeup up level เป็นสาวมั่นใจสไตล์เฉี่ยวคมดูทรงมีพลัง จะแต่งลุค glow โทนอบอุ่นปากสีนูดก็ได้ หรือจะใช้สีสดใสชมพูส้มแดงพีชให้ดูร่าเริงมีชีวิตชีวา fruity makeup ก็มา หรือจะ mocha mousse ก็มีเอาดีๆวิดีโอนี้เป็นแอดขายได้เลยนะ ฉันชอบมากน้องสวยจริงๆ ยกให้ Marie Claire ฉบับนี้เป็น Masterpiece เอ็ม พี วี ไปเลยจ้ะ เล่นใหญ่ได้โลก I love energy เน่เป็นปกเก่าที่ดีที่สุดตั้งแต่น้องเคยไปขึ้นปกมาเลยของจริง และก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวดังไปทั่วโลกแล้วนะคะสำหรับ account บ้านเบสของวงศิลปินเกาหลีชายวงหนึ่งในไทย ที่ได้แปลข้อมูลผิดเกี่ยวกับการที่จะเป็นผู้ชนะในผลโหวตของรางวัล เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าการที่ลิซ่าได้รางวัล Best K-pop นี้มานั้น เป็นการได้รับรางวัลจากการเลือกจิ้มของสปอนเซอร์ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันไม่เป็นความจริงเลยค่ะ เพราะในรายละเอียดของการให้รางวัลนั้นทาง เอ็ม ที วี ได้เขียนกำกับไว้ว่า หากกระบวนการโหวตถูกขัดจังหวะหรือพบว่าถูกแทรกแซงไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามที่สปอนเซอร์เชื่อว่ามีความสมเหตุสมผลที่จะใช้ดุลยพินิจเพียงฝ่ายเดียวสปอนเซอร์ขอสงวนสิทธิในการเลือกผู้ชนะตามดุลยพินิจของตนเองและอาจนำจำนวนโหวตที่ได้รับจนถึงเวลาที่การโหวตนั้นหยุดชะงักหรือถูกยกเลิกมาพิจารณาด้วย
Okay.
จากในรายละเอียดที่ระบุมานี้คำว่าสปอนเซอร์ในที่นี้นั้นหมายถึง Viacom International ไอ เอ็น ซี หรือย่อมาจากบริษัทสื่อมวลชนสัญชาติอเมริกันและจากตามที่อ้างอิงนั้นสปอนเซอร์ก็คือตัว เอ็ม ที วี เองนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์นี้ทำให้ลิลลี่แฟนคลับของน้องลิซ่าได้ออกมาทักท้วงและเอาข้อมูลจริงมาขัดแย้งเพื่อให้รู้ว่าคุณพี่แปลผิดนะคะแต่คุณพี่ก็ยังกระเสือกกระสนดิ้นรนว่าจะเป็นคนถูกให้ได้ด้วยการไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจพร้อมกับนำใบบันทึกประจำวันออกมาเผยแพร่ลงใน account ส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับเปิดเผยชื่อ account ต่างๆออกมาสู่สาธารณะอีกด้วย จนทำให้เรื่องราวเหล่านี้ดังกระฉ่อนไปถึงหูนักข่าวสำนักต่างๆซึ่งไม่ใช่แค่สื่อในไทยเท่านั้นนะแต่เป็นนักข่าวสายบันเทิงต่างประเทศกันเลยทีเดียวที่ถึงกับต้องออกมาเขียนข่าวว่าแฟนคลับของวงจุดจุดจุดไล่ฟ้องแฟนคลับของลิซ่าเหตุเพราะลิซ่าชนะรางวัล Best K-pop ใน เอ็ม ที วี Awards และที่ฉันสะใจมากนั่นก็คือเรื่องนี้ได้ถูกเอาไปลงในแพลตฟอร์มสื่อของ ที เอ็ม ซี หรือเว็บไซต์ข่าวบันเทิงแท็บลอยด์ชื่อดังซึ่งเป็นหนึ่งในสำนักข่าวที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยนะคะโอ้โหเอาแล้วทุกคนนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้วนะคะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการแปลที่ไม่ครบของคุณพี่บ้านเบสวงนั้นเท่านั้นเองแต่คุณพี่เป็นถึงบ้านเบสนะก็น่าจะแปลให้มันครบถ้วนเพื่อการสื่อสารที่จะได้ไม่ผิดพลาดซึ่งคุณพี่กลับเลือกที่จะตัดบางตอนมาสื่อคือพอแปลไม่ครบความหมายมันก็เปลี่ยนทำให้คนในด้อมของคุณพี่เองเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วเอามาใช้โจมตีคนอื่นแบบนี้ด้อยค่าทุกรางวัลที่วงตัวเองไม่ได้ทั้งทั้งที่แฟนคลับของลิซ่าโหวตกันแทบตายแล้วยังจะมีหน้าไปลงบันทึกประจำวันไว้อีกจนมีคนที่แม่นกฎหมายได้ออกมาบอกว่ารายชื่อ account ที่อยู่ในใบบันทึกประจำวันทั้งหมดที่เขาเอามาโพสต์ลงโซเชียลโดยไม่ปิดบังชื่อไว้สามารถเอาไปฟ้องกลับ account บ้านเบสนั้นได้ด้วยค่ะ เอาละมันกันแน่งานนี้ดูท่าจะไม่จบกันง่ายๆ ซึ่งทางด้านฝั่งจีนก็มีพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันนะคะ โดยชาวเน็ตจีนได้ยกให้เป็นข่าวที่ตลกที่สุดสุดฮาในวงการบันเทิงเคป๊อปแห่งปีกันเลยทีเดียว โดยชาวเน็ตจีนบอกว่าลิซ่ามีผลโหวตกว่า หนึ่งพัน ล้านโหวต เธอกล้าไหม ฉันจะเรียกร้องให้ผู้จัดเปิดเผยยอดโหวต แต่แฟนๆวงจุดจุดจุดต้องรับปากว่าจะคุกเข่ายอมรับผิด หนึ่งพัน ล้านครั้งต่อลิซ่าและแฟนคลับของลิซ่าด้วยเช่นกัน Oh my god แรงมาก แต่แรงได้อีก เอาอีก เอาอีกแม่ชอบ ฉันจะบอกว่านี่คุณกำลังดูถูกทั้งองค์กรระดับโลก และดูถูกเมนของตัวเองด้วยนะ การที่เมนของคุณไม่ได้รับรางวัล มันไม่ได้แปลว่าเมนของคุณไม่ดัง คือเมนของทุกคนดัง ไอดอลทุกคนมีความสามารถ รางวัลมันไม่ได้การันตีทุกอย่าง แต่รางวัลนั้นมันคือสิ่งตอบแทนคำชมเชยที่บุคคลนั้นได้บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จในช่วงเวลานั้นๆเท่านั้นเอง move on ไปต่อค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ไปบวช ไม่ต้องมาเป็นบ้าทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนี้ หัดยินดีกับคนอื่นให้เป็นซะบ้าง ดูอย่างเลลี่เป็นตัวอย่างที่พวกเราทั้งปั่นทั้ง stream ทั้งทำแคมเปญประชาสัมพันธ์ใส่แฮชแท็กทำทุกอย่างคือทุ่มหมดสุดตัว แม้ว่าจะงงที่เข้าชิงสาขานี้ก็ตาม Anyway เพื่อนๆสังเกตไหมหลายทีแล้วนะ ว่าถ้าใครใส่ร้ายลิซ่า สร้างดราม่าสร้าง fake news สารพัดผลสะท้อนตอบกลับก็คือ แพ้ภัยตัวเองตลอดของจริง ลิซ่าดวงนกฟีนิกซ์ยิ่งกว่า ยิ่งฆ่ายิ่งดัง จะฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย ดวงแข็ง strong สุดๆ เพราะลิซ่าคือเพชร shine bright like a diamond และที่รอดมาทุกครั้งนั้นเป็นเพราะตัวเนื้อแท้ของลิซ่าเอง ความดี ความเก่ง ความฉลาด ความนอบน้อม ความตั้งใจมุ่งมั่นทุกอย่าง คนมันคิดดี ทำดี พูดดี มีกัลยาณมิตรที่ดี จัดการปัญหาทุกอย่างด้วยพลังบวกเสมอ เป็นคนดีที่น่านับถือ น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ Respect LISA สุดยอดของความกล้า น่าทึ่งแสนดีที่หนึ่ง สุดยอดน่านับถือที่สุดเลย LISA yaah ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุก subscribe และกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ แอดจะรออ่านค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกคนเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขมากๆรักที่สุดเลยไปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.